ฮือฮาขุดพบพระพุทธรูปโบราณฝังอยู่ใต้ดินคอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะเป็นที่ฮือฮามากนะคะเมื่อชาวบ้านนะคะไปขุดดินนะคะ แล้วเจอพระพุทธรูปนะคะ2องค์นะคะฝังอยู่ใต้ดินนะคะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะคะอายุกว่า200ปีเลยนะคะ ชาวบ้านไม่พลาดส่องเลขเด็ดตามเคยนะคะ พระที่ขุดพบนี่นะคะ อยู่ที่พบที่ทางเข้าหมู่ 4บ้านหนองจอกตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะซึ่งบริเวณดังกล่าวกำลังขุดดินถมสระจู่ๆก็ขุดพบพระพุทธรูปโบราณนะคะคนขุดบอกว่าเขาไม่ได้ฝันอะไรนะคะก็นึกอยากจะขุดตรงที่เดิมๆเนี่ยนะคะขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วขุดอีกนะคะ แล้วสุดท้ายก็ไปเจอพระพุทธรูปนะคะ หน้าตักกว้างประมาณ9นิ้ว2องค์นะคะปางสะดุ้งมารนะคะ ปางป่าเลไลนะคะโดยเจ้าของที่ได้ยินยอมให้ชาวบ้านนำไปไว้ที่วัดพัฒนานะคะหนองจอกพัฒนานะคะ ซึ่งคนขุดนี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฝันอะไรนะคะ เขาก็ขุดไปนะคะแต่ไม่รู้ยังไงเขาก็ขุดซ้ำๆอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ไปเจอพระพุทธรูป2องค์นี่นะคะ ซึ่งเจ้าของเขาก็ เจ้าของที่ก็ยินยอมให้นำพระ2องค์นี่ไปไว้ที่วัดในพื้นที่นะคะห่างจากจุด ที่พบประมาณ1กิโลเมตรนะคะชาวบ้านก็แห่มากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะคะหลังจากทราบนะคะ พบว่าพระพุทธรูป2องค์นะคะมีลักษณะเป็นสีดำนะคะชาวบ้านเคลื่อนย้ายมาไว้ที่วัดแล้วก็ชำระล้างทำความสะอาดพระพุทธรูปทั้ง2องค์นะคะ พบว่ามีสีดำนะคะสภาพยังสมบูรณ์เกือบ 100% เลยนะคะ ซึ่งพระในวัดและชาวบ้านต่างบอกว่าอาจเป็นพระพุทธรูปสมัย รัตนโกสินทร์ก็ได้นะคะอายุประมาณ กว่า200ปีนะคะซึ่งยังไม่มีการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างใดนะคะ ด้านนายปิยะมุกสิกวัฒน์นะคะอายุ46ปีนะคะคนขับรถแบล็คโฮกล่าวว่า เขาถูกจ้างจากนายเดชพิลึกอายุ60ปีให้ขุดดินในพื้นที่เพื่อทำการถมสระน้ำนะคะซึ่งเริ่มขุดมาตลอดทั้งวันจนตกบ่ายก็ พบพระพุทธรูป2องค์ดังกล่าวนะคะอยู่ใกล้เคียงกันซึ่ง จุดที่ขุดไม่ลึกมากนักระหว่างขุดอยู่นั้นได้มีความรู้สึกว่าอยากวนกลับมาขุดจุดเดิม ซึ่งก็ขุดไปสักพักหนึ่งก็พบพระพุทธรูปทันทีนะคะ จึงลงไปยก แล้วก็นำขึ้นมานะคะแต่กลับยกไม่ขึ้นนะคะก็บอกว่ายกยังไงก็ยกไม่ขึ้นนะคะจึงได้อธิษฐานว่าหากอยากขึ้นมาก็ขอให้ยกขึ้นปรากฏว่ายกได้จริงๆนะคะหลังจากนั้น ก็ได้แจ้งให้กับเจ้าของที่ทราบส่วนตัวไม่ได้ฝันเป็นลางบอกเหตุใดๆนะคะเพียงแค่อยากขุดดินจุดเดิมเท่านั้น ซึ่งก็แปลกใจเหมือนมีอะไรดลใจให้ขุดจนพบ ด้านชาวบ้านหลัง นำไปที่วัดนะคะก็ทำความสะอาดพระพุทธรูปจนแล้วเสร็จแล้วก็ได้นำน้ำอบมาปะพรมพร้อมจุดธูปขอพรเสี่ยงทายตัวเลขเพื่อนำไปลุ้นโชคนะคะโดยหลายคนบอกว่าเขาเห็นตัวเลขนี้นะคะเลข1เลข2เลข5เลข9นะคะ1259นะคะแล้วก็เลขทะเบียนรถกระบะที่ เคลื่อนย้ายพระพุทธรูป ไปไว้ที่วัดคือทะเบียนนี้นะคะ บอใบไม้จอจาน1678อุทัยธานีนะคะ โดยชาวบ้านเชื่อว่าจะมีความโชคดีและเป็นมงคลกับหมู่บ้านนะคะอย่างไรก็ตามนะคะคงจะต้องให้หน่วยงานที่เชี่ยวชาญนะคะมาตรวจสอบว่าพระพุทธรูปสององค์ดังกล่าวมีอายุและความเก่าแก่เท่าใดต่อไปนะคะนี่ก็คือ ที่ชาวบ้านเขาขุดพบนะคะนี่เลยนะคะ